สุดท้ายสอขีดคือลักษณะแบบนี้นะครับสอขีดคือมีเส้นวิ่งแบบนี้
ก่อนจะชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งติดตาม ผมทำคลิปใหม่ๆ เพื่อนๆจะได้ชมคลิปใหม่ก่อนใครนะครับ
สวัสดีครับพบกับพระแท้องค์ครูดูง่ายสไตล์สินเจริญนะครับ วันนี้ผมมีโอกาส นำเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม จังหวัดนครปฐมมาฝากเพื่อนๆนะครับ เหรียญรุ่นนี้เรียกว่าเหรียญรุ่นสุดท้าย เป็นเนื้อทองแดงหลมมันปูนะครับสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2518 เหรียญสุดท้ายเนี่ยแยกออกมาได้หลายบล็อกนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะพูดถึงเรื่องบล็อกสอขีดอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูรายละเอียดเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยนะครับเพื่อให้เพื่อนๆได้ตัดสินใจในการศึกษาแล้วก็สะสมพระเครื่องนะครับ ทีนี้เราก็มาดูในเรื่องของพิมพ์ เราต้องจำพิมพ์ให้แม่นนะครับจำใบหน้าหลวงพ่อให้แม่น จำลักษณะนะครับดูอย่างเช่น จำ คิ้วรอยยับรอยย่นนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับแล้วก็ตาของ หลวงพ่อเนี่ยจะเป็นเหลี่ยมนะครับเป็นตาเนื้อจะเป็นเหลี่ยม เห็นไหมครับจะเป็นเหลี่ยมๆอย่างนี้ ตาจะลึกนะครับเปลือกตาบนเปลือกตาล่าง ตาเป็นตาเนื้อนะครับตาจะลึกดูนะครับ การแกะบล็อกเส้นซ้อนเส้นแตกแบบนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้ เส้นกลมๆแบบนี้นะครับเนี่ยลักษณะแบบนี้ ดูถุงใต้ตานะครับเนี่ยจะแกะแบบนี้ จำให้แม่นนะครับ ดูลักษณะร่องจมูก ความลึกนะครับ ข้างๆโหนกแก้มจะมีเส้นวิ่งเล็กๆ เห็นไหมครับจะมีเส้นวิ่งเล็กๆเลย เห็นไหมครับจำลักษณะนะครับ รอยย่นเห็นไหมครับในรอยย่นจะเป็นอย่างนี้ ปาก นะครับจะลึกจะคมนะครับ ด้านนี้จะลึกกว่าคมกว่าเห็นไหมครับ นี่ ดูร่องแก้มนี่นะครับเนี่ยลึกมากนะครับร่องแก้มข้างจมูก จะลึกเลย ดูเส้นผมนะครับ ดูลักษณะเส้นผมจำให้แม่นนะครับ ดูดีๆนะครับเนี่ยจะมี ลักษณะนะครับรอยหยัก นี่เราอยากลักษณะแบบนี้นะครับเนี่ย จะไม่ได้เป็นเส้นโค้งทีเดียวนะครับ รอยหยักจะคมคม รอยหน้าผากนะครับรอยย่นเป็นธรรมชาติ ความลึกนะครับของตา ตาจะเป็นเหลี่ยมนะครับ ล่องจะลึกเนี่ยล่องปากล่องจมูกเห็นไหมครับ จะลึกมากนะครับ ดูเส้นคอ จะคมเห็นไหมครับ จะลึกคม ตรงนี้จะมีขีด เส้นเล็กๆอย่างเงี้ย ปั๊มมาเรื่อยๆนะครับมีแตกตรงนี้ ดูความคมของจีวรนะครับ เส้นสายจะเป็นธรรมชาติ ดูเส้นสังกติบริเวณตรงนี้นะครับเนี่ย จะมีเส้นแตกเห็นไหมครับ ลักษณะนี้ จะมีเนื้อเกินแบบนี้นะครับเนี่ยมีเส้นแตกแบบนี้ ดูการแกะตัวอักษรนะครับจะซ้อนกันนะครับจะ ทับไปทับมานะครับแกะเป็นเส้นเล็กๆคมๆมีเส้นขาดเส้นเกินเส้นต่อลักษณะแบบนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้ พื้นนะครับจะมีเส้นวิ่งเลยนะครับ เป็นผ้าปั๊ม จะมีเส้นวิ่งคมๆนะครับทั่วเหรียญ ลักษณะของไหปลาร้านะครับเนี่ย ดูพื้นนะครับจะเป็นลักษณะนี้ ขอบเหรียญ ขึ้นมาเป็นสันเลยนะครับ ขอบเหรียญจะขึ้นมาเป็นสันแบบนี้ จำความแห้งของลมมันปูนะครับหรือว่าลมน้ำตาล รอยแบบนี้นะครับ ขอบ จะตั้งเลยนะครับแล้วก็หูเหรียญ จะอยู่สูงกว่าขอบเหรียญเห็นไหมครับ ขอบเหรียญอยู่ตรงนี้เป็นว่างไปแล้วก็เป็นหูเหรียญตรงนี้ หูเหรียญแกะเป็นโดนัทนะครับ จะไม่ใหญ่มาก หูเจาะจะเล็กกว่า รอยโดนัทนะครับ ความเป็นแท่งของขอบเหรียญนะครับเนี่ยจะเป็นแบบนี้ เป็นพระปั๊มนะครับเพื่อนๆเป็นพระปั๊ม ธรรมชาติของพระปั๊มผิวก็จะตึงนะครับมีเส้นหรือว่าเส้น รัศมีนะวิ่งทั่วเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านหลังนะครับเนี่ย ดูความย่น แกะได้เป็นธรรมชาติมากนะครับเหมือนเนื้อหนังจริงๆนะครับเส้นเล็กๆแบบนี้จำได้ เส้นคมๆแบบนี้นะครับ เป็นผ้าปั๊มจากหน้ามาหลังนะครับหูนี่จะปลิ้นแบบนี้ เห็นไหมครับหูจะปลิ้นแบบนี้เนี่ย ตามขอบ ก็จะมีรอยปลิ้นนะครับ รอยปลิ้นคมๆ ดูการแกะตัว อักษรนะครับ แกะได้สวยงามมากนะครับ มี เห็นไหมครับเนี่ยเส้นแตก เห็นไหมครับเนี่ยเส้นแตกแบบนี้ คมชัดนะครับ ลักษณะปั๊ม พื้นจะตึงนะครับจะมีเส้นวิ่งตัวอักษรก็จะเป็นเหลี่ยมเป็นแท่งนะครับ ครับมีสันมีเส้นสันมีเส้นแตกแบบนี้นะครับ มีมิตินะครับ การแกะตัวอักษรเห็นไหมครับเนี่ยเส้นแตก อย่างนี้เส้นขาดเส้นเกินเส้นแตกเส้นตัดกัน นะครับลักษณะนี้ นะครับพระปั๊มจะสวยมากนะครับเนี่ยการ เส้นแสมเส้นแตกเส้นเกินเส้นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆต้องจำได้นะครับ กับพื้นเนี่ยจะตึงนะครับ มาปั๊มหลังๆแล้วนะครับ ตรงนี้จะบี้นะครับเห็นไหมครับ สารานุเคราะห์นะครับเนี่ย จะบี้แบบนี้ จะมีแบบนี้นะครับเนี่ยปั๊มหลังๆจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ปั๊มแรกๆยังไม่เป็น ดูความเรียบร้อยนะครับ เส้นขาดเส้นเกินเส้นแตก ดูมิตินะครับ ความคม การแกะอักขระเห็นไหมครับเนี่ยต่อกัน ทับกันไปทับกันมาเห็นไหมครับเนี่ยธรรมชาติ เส้นแบบนี้เห็นไหมครับ การแกะอักขระ มีเส้นเกินอย่างนี้เห็นไหมครับ เส้นแตกแบบนี้ ค่อยๆดูนะครับเนี่ยอย่างเส้นนี้เห็นไหมครับแตกมาถึงตรงนี้ ตรงนี้ก็มีรอยต่อยัน พื้นก็จะมีเสี้ยน ในการต่อยันลักษณะนี้เห็นไหมครับเนี่ย แกะ พระแกะได้เรียบร้อยนะครับพิมพ์พระนี่เรียบร้อยมากเลย เส้นยันนี่ก็จะสอดกันไปสอดกันมานะครับ ด้านหลังก็จะเขียนว่ารุ่นสุดท้ายนะครับสุดท้ายสอขีดคือลักษณะแบบนี้นะครับสอขีดคือมีเส้นวิ่งแบบนี้ นะครับดูลักษณะของสอขีด ปลายสอจะมีเส้น ใหญ่ๆกลมๆเส้นหนึ่งแล้วก็แผ่วๆเส้นหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ สอขีดจะเป็นลักษณะแบบนี้ ต้องตะแคงดูนะครับถึงจะเห็นเส้นใหญ่แล้วก็เส้นเล็กนะครับ รุ่นสุดท้าย นะครับ ดูการแกะยัน เส้นกรอบของยันนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ผมทำคลิปใหม่ๆนะครับเพื่อนๆก็ จะได้ดูก่อนใครนะครับ บล็อกนี้มีหลายพิมพ์นะครับ ค่อยๆไล่ ถ้าบล็อกสอขีดเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูขอบนะครับ ลักษณะการตัดขอบนะครับ รอยครับรอยตัดจะเป็นแบบนี้ ปั๊มไปเกือบขาดนะครับประมาณนี้แล้วก็หักฉีกขาดไป นะครับเนี่ยรอยคมๆแบบนี้ ผมจะไปช้าๆนะครับใครมีก็ยกขึ้นมา เทียบรอยตัดได้นะครับ ใครที่เป็นแล้วนะครับก็ถือว่าได้ทบทวนนะครับ คนที่ยังไม่เป็น ก็ถือว่าได้ศึกษาไปพร้อมๆกันนะครับ ตรงนี้จะหยาบเลยนะครับเนี่ย นี่ครับรอยหยาบอยู่ฝั่งนี้นะ เดี๋ยวให้ดูอีกฝั่งหนึ่งครับ ดูนะครับรอยตัดจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับรอยตัดนี่สำคัญมากนะครับ พิมพ์ถูก นะครับธรรมชาติได้รอยตัดนะครับ เป็นตัวชี้ขาดได้อีกจุดหนึ่งเลยนะครับ มาตรงกลางๆหน่อยก็จะหยาบนะครับ นะครับจะเป็นลักษณะนี้ สำหรับเหรียญรุ่นสุดท้ายของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมก็จะมีประมาณนี้นะครับ ที่เหลือก็ให้เพื่อนๆไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้ มีหลายบล็อกหลายพิมพ์นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีมีความสุขในการ ศึกษาและก็สะสมพระเครื่องนะครับ แล้วเราก็ค่อยพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ